พูดความจริงออกมา พูดวะพูดสิมึงมาฆ่าพ่อทำไมอ่ะฆ่าพ่อทำไมอ่ะฆ่าพ่อกูทำไม
น้อง ใจเย็นๆก่อนนะ หมวด
พูดดิ
พาน้องคนนี้เขาออกไปก่อน คุณชัย มีดเล่มนี้เป็นของคุณหรือเปล่า แล้วทำไมเมื่อกี้คุณถึงมองมีดเล่มนี้ หรือว่าคุณเคยเห็นมันมาก่อน
ผมไม่เคยเห็น
ทำไมจะไม่เคยเห็น จำมีดของคนที่ตัวเองฆ่าไม่ได้เหรอ
วิน
แม่จะปกป้องน้าชัยเขาทำไมอ่ะ เขาเป็นคนฆ่าพ่อนะ
หยุดนะวิน พูดจาอะไรเลอะเทอะ น้าชัยเขาดีกับเราแค่ไหนหยุดกล่าวหาเขาได้ละ
ผมไม่ได้กล่าวหา แต่พ่อบอกผมว่าน้าชัยฆ่าพ่อ ทำไมไม่พูดล่ะ พูดออกมาสิ พูดความจริงออกมา พูดวะพูดสิมึงมาฆ่าพ่อทำไมอ่ะฆ่าพ่อทำไมอ่ะฆ่าพ่อกูทำไม
น้อง ใจเย็นๆก่อนนะ หมวด
พูดดิ
พาน้องคนนี้เขาออกไปก่อน ก่อนที่มันจะวุ่นวายมากกว่านี้ ผมต้องการจะสอบปากคำคุณชัย
ผมไม่ได้ฆ่าพ่อเขา วันที่เกิดเหตุ มันเป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆ ผมไม่คิดว่าการที่ผมแลกเวรกับเมธเพื่อจะกลับบ้าน มันจะทำให้เมธถูกยิง
โกหก นี่น้าเลิกแต่งเรื่องให้ตัวเองดูดีสักทีได้ไหม วันนั้นน้าไม่ได้กลับบ้าน แต่น้ากลับไปฆ่าพ่อไง
หยุดตรงนี้นะวิน
ผมไม่หยุด
อุ้ย
ผมเพิ่งรู้วันนี้แหละ ว่าแม่รักมันมากกว่าผมอะ
เราเคยสัญญาว่าถ้าใครตายก่อน คนที่รอด จะต้องดูแลครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่ง ผมพยายามทำดีที่สุดแล้ว แต่ยังไงซะ วินเขาคงยอมรับผมไม่ได้หรอก
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหายจากนี้